สบายดีพี่น้อง ทักทายยามแลงๆ เด้อจ้า มื้อนี้เข้าครัวพี่น้อง สิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ของโปรด ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้ว ใส่ปลาแดก ใส่หลายเค็มหลาย แกงหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้องหักมาแต่สวน สามหน่อ สิมาแกงกินแลง ผู้สาวล้างหม้อเบิ่ง เทื่อหน้าเลย ล้างเลย เอาสกอตเหล็กนะถูให้มันหล่อ ดำปื้อๆ คือเก่า ผู้สาวล้างหม้อพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำ
ใส่หลานล้างหม้อ นี่เครื่องใส่
ใส่เหล็ก
ใส่เห็ด แล้วก็มะอือ แล้วก็ผักขะแยงพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า ยามมาพี่ตากล้อง ยามมาหม้อพี่ ยืนสูงๆ ไว้ก็ได้ มันฮ้อน ก่อนอื่นเราก็สิใส่เห็ดพี่น้อง ใส่เห็ดกับมะอือลงไปก่อน ผักกะแยงบัดสิปรุงจั่งใส่ เดี๋ยวจะเทเลย จะได้ทันใจ แกงหน่อไม้ บ่ได้แกงแต่เฮิงบ่ได้ ซุมเฮาแกงตั้งแต่ใส่เห็ดเผาะพู้นเนาะ เฮิงเติบเลยพี่น้อง เฮิงเติบแล้ว เมนูนี้บ่ได้เฮ็ดกิน เอาคือหลายคือเก่าบาดนี้ <laughs> ใส่หมากอือใส่หยังลงไปก็หลายคือเก่า เป็นยังไงบ้างคะตากล้อง พี่น้อง รอหม้อเดือดอีกจักหน่อย จะค่อยปรุง ถ้าเห็ดกับหมากอือสุกก่อนพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ใส่ผงนัวลงไปแล้วก็เรียบร้อย แกงหน่อไม้ อาหารบ้านๆ หน่อไม้ก็เอาจากกอในสวนเฮาเอง
อาหารบ้านๆ ถูก
ใส่เห็ด เพิ่นมีเตาแก๊สเพิ่นก็ใส่เตาแก๊สได้เดี๋ยวนี้ เตาถ่านแม่นไฟมอดเลยพี่น้อง ใส่นึ่งข้าว ก็เลยแกงหน่อไม้ เฮาหิวแฮง เฮาก็เลยใส่เตาแก๊สจะได้ทันใจ อ่ะ รอหม้อเดือดอีกจักหน่อยก่อน สุกแล้วพี่น้อง ใส่ผักกะแยงหอมๆ ลงไป แกงหน่อไม้
แซ่บแซ่บ
พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ຊີມກ່ອນ. แซ่บที่สุด
ເອົາຫຍັງ? ອຸ້ຍ ເຮົາຊິຕຸ້ຍແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຢາກອ້ວນ.
ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຜູ້ລາງຄົນໄປນັ່ງກິນຢູ່ຂ້າງຝາເຮືອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສົງໄສຜິດກັນ. ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ປີ້ງໃນໄສທອດ.
ສຸພາບບຸລຸດ.
ໃສ່ເຂົ້າເຢັນຢູ່ທາງໃດ? ເພາະວ່າເຂົ້າເຢັນຢູ່ລຸ່ມ.
ສະຫຼຸບ
ບອກໃຫ້ເອົາເຂົ້າເຢັນຢູ່ເທິງ.
ເຮົາກໍໄດ້ຍິນ ເອົາເຂົ້າເຢັນຫາລົງລຸ່ມ.
ບໍ່ ຂຶ້ນມາ. ພີ່ກໍຕົວນັ້ນເດ້ ເຂົ້າມາ.
ແລ້ວເຮົາວ່າຈະເອົາເຂົ້າເກົ່າ.
ມັນແຂງໆ ມັນໄປກິນນຳ
ນະ.
ກິນເຂົ້າເຢັນໃຫ້ມັນເບິດນີ້. ມັນຄືຍັງງາມຢູ່ຈ້ະ. ເອົາ
ແຂ້ວ
ເອົາມາ ເຮົາຂວດໄປຊິໄດ້ເອົາໃຫ້ແມ່ ຂວດນ້ຳມັນໄປຕິດອີກ. ມັນຈະເຄັມເນາະ. ມັນຕ້ອງໃສ່ເຂົ້າເຈົ້າບໍ່ ມັນບໍ່ເຂັ້ມຂຸ້ນປານໃດ. ຂຶ້ນມາງາມຢູ່ຄ່ະ. ຜັກກະຫຼ່ຳກັບຖົ່ວງອກກັບຜັກບົ່ວ ເອົາໝາກມ່ວງມາໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ກິນ.
ມ່ວງ
ນາງງາວກໍນອນຫຼັບ ນອນຢູ່.
มึงนอนอะไรจะนอน
นางว่านางนอนน้อยหนึ่งนางว่า เอาเย็น
อันนี้คือมัน
หน่อไม้ก็อ่อนๆ หน่อไม้เยอะเนาะ
เก่าพ่อใหญ่เรามักสดสมพัก
ฮอดละ ตอนอื้อฮอด น้ำตาจนแตก
กูบอกแซ่บกูก็เป็นแซ่บแซ่บไม่ใช่กู
น้ำตาแตกเลย
กินบ่วงเดียวเขาเลย
กิน
กินข้าว กูไม่อยากให้กูกินเลย
ฮ้อน
แต่กูอยากกูจะลงมาที่พวกเขาเนี่ย
ตัวตัว